TAWAN-REVIEW สวัสดีครับ เราจะมาดูการตั้งการทำ reverse นะครับ กรณีที่เราต้องการให้มันกลับทิศตัว arm ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าตัวนี้เป็น rudder เราโยกซ้าย นี่คือ rudder โยกซ้ายนะครับ ขวา ซ้ายขวาตามมือเรา ถ้าเราคิดว่ามันผิดทิศ เราต้องการโยกซ้ายแต่ให้ arm ไปขวาแทนครับ วิธีการก็เข้าไปที่เมนู reverse นะครับ เริ่มต้นก็มาที่กดบวกสองวิ แล้วก็เลือกมาที่เลื่อนลงมาที่เมนู reverse นะครับ กด enter ลงไปทีหนึ่ง เราจะเห็นว่าแต่ละช่องก็จะเป็น aileron elevator throttle rudder gear flap แล้วก็ auxiliary นะครับ วิธีการให้ใช้วิธีเลื่อน step ตรงนี้ดันไปทางขวานะครับ ดันไปทางขวา ก็จะมา active ที่ตรงนี้แล้ว aileron ดันไปทีหนึ่ง elevator อีกทีหนึ่ง throttle อีกทีหนึ่ง rudder นะครับ พอเราต้องการจะเปลี่ยน rudder ให้กลับทิศเนี่ย ให้วิธีการตอนนี้มันมาอยู่ที่ปุ่มล่าง ถ้าเราผลักขึ้นปุ๊บ มันก็จะอยู่ข้างบนเรียบร้อย แล้วก็จะถามว่าชัวร์ไหม เราก็กด enter ลงไป ก็เรียบร้อยนะครับ มาดูผลนะครับ เมื่อกี้เราโยกซ้าย เห็นไหมมันก็จะไปขวา พอโยกขวาไปซ้าย ถ้าต้องการกลับทิศใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ลงมาที่ดันตรงนี้ลง แล้วก็ enter นะครับ โยกซ้ายไปซ้าย โยกขวาไปขวา สามารถทำได้ทั้ง aileron elevator แล้วก็ rudder แล้วก็เกียร์ แล้วก็ flap ทุกตัวนะครับ ง่ายๆ แค่นี้เอง สวัสดีครับ